สวัสดีครับ ผมช่อง t e c h Channel วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการอัพพลัง สิบเค นะครับหรือว่า หมื่น ในช่วงเริ่มเล่นเกมนะช่วงประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแรกในการของการเล่นนะครับสามารถใช้ในช่วง closed beta แล้วก็ open beta ได้เลยนะครับแล้วก็ทางที่เราปลดได้แล้วเนี่ยเราสามารถปลดคอนเทนต์ฟาร์มได้เพียบเลย แล้วก็วิธีนี้สายฟรีก็ทำได้เพราะไม่มีการเติมเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับก็พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกม Ragnarok ราคาถูกแบบคุ้มสุดๆ มีเกมตระกูล Ragnarok ให้เติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Ragnarok Classic และ Ragnarok M Classic เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน หรือเติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop
อ่ะมาดูกันนะครับ ค่าพลังดูยังไง ค่าพลังเราสามารถเข้ามาดูตรงที่กดเข้าไปดูของนี้ใช่ไหมค่าพลังจะอยู่บนหัวเราเลยนะครับ Combat Rating นะครับ สามารถดูค่าพลังตรงนี้ได้ ค่า CP นั่นเอง ค่า C ตรงนี้ถามว่ามันสำคัญยังไง บางคนบอกว่า CP มันก็แค่โชว์ตัวเลขหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่าแบบเท่หรือเปล่าจะไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ความเก่งของ CP ก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ เพราะบางที CP มันก็เป็น CP CP เอ่อเขาเรียกว่าพลังลมได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้ CP ค่อนข้างสำคัญ เพราะถ้าเราไม่ทำ CP เราจะทำอะไรไม่ค่อยได้ อย่างเช่นอยากลงดันนะดันต่างๆเนี่ยมันจะมีค่าค่าพลัง CP กำหนดอยู่ว่าต้องเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะลงได้ไหมหกพัน เก้าพัน หมื่นสี่อะไรเงี้ยคอนเทนต์โหดคอนเทนต์ดีๆที่มันดาบดอกของดีๆเนี่ยมันก็ต้องมีค่าพลังจำกัดเอ่อตัวจำกัดเอ่อจำกัดอยู่ว่าเราควรต้องพลังเท่าไหร่ไม่งั้นเราจะลงคอนเทนต์อะไรไม่ได้เลย หรือว่าเราอยากฟาร์มอะไรเงี้ยเราอยากฟาร์มไอตัวอัพ skill เงี้ยอ่าสามพันห้า เก้าพันอย่างเงี้ยครับถ้าเราอยากได้อยากได้ของดีๆแล้วก็อัพพลังถูกไหมครับเพราะงั้นการอัพพลังเนี่ยสำคัญมากๆนะครับในช่วงต้นเกมนะหรือ late game ก็ต้องต้องสำคัญนั่นแหละมันสำคัญตลอด ก็คือเกมนี้มันค่อยๆทำไปเรื่อยขั้นต้นมาเนี่ยทุกคนจะมีอยู่ประมาณสักไม่เกินพันมั้งหรือว่าถ้าเราเล่นมาเรื่อยๆโดยที่เราไม่ทำของอะไรเลยเนี่ยไม่ไม่ลงดันอะไรเลยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณพันสองพันหกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเกิดการแบบว่าพลังน้อยพอพลังน้อยปุ๊บเราก็ลง quest อะไรไม่ค่อยได้เพราะว่ามอนเนี่ยมันก็จะมีมองว่าจะเปลี่ยนชื่อมันจะเปลี่ยนสีแล้วเราเราจะตีไม่เข้าตีไม่โดนเลยอะไรเงี้ยมันเพราะว่าเราโดน nerf จากพลังที่เราต่ำเกินไปนะครับเพราะเนี่ยพอเรารู้แล้วพลังต้องทำไมถึงต้องอัพเรารู้แล้วใช่ไหมครับหลังจากนี้ เราก็มาดูวิธีการอัพกันนะครับ วิธีอัพค่าพลังอย่างง่ายๆเลยอย่างแรกเลยคือคือการทำของนะครับอย่างอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอัพ skill อัพเลเวลเนี่ยพลังมันเหมือนมันไม่ค่อยขึ้นมาครับหรือมันไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำมั้งเหมือนพลังเนี่ยเกิดจากของอย่างเดียวนะคือค่า CP ของของต่างๆที่เราใส่เข้าไปนะมันก็จะมีค่า CP บอกอยู่นะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยทุกคนทำได้คือของขาวของเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะอัพพลังอย่างที่บอกเริ่มต้นเราจะมีอยู่ประมาณพันกว่าๆใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำได้ก็คือเราต้องทำของขาวก่อนแล้วเราทำเป็นขั้นๆไม่ใช่อยู่ๆไปทำของเขียวขั้นสูงเลยมันก็จะเป็นการข้ามขั้นเกินไปนะครับ แล้วแล้วเราเริ่มต้นทำเนี่ยลืมลืมบอกว่าเราเริ่มต้นทำอยู่ที่ประมาณเลเวลประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยจะถือเริ่มต้นทำเราเดิน quest ไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับแล้วเราก็มาเริ่มต้นทำตอนเลเวลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองประมาณนั้น แล้วเราก็มาเข้าที่โหมด craft ตรงนี้นะโหมด craft ตรงนี้เริ่มต้นทำตรงนี้ก่อน craft เนี่ยตรงนี้โหมด craft เนี่ยเราดูง่ายๆเลยวิธีการเช็คง่ายๆเลยว่าเราสามารถทำเพิ่มพลังได้ไหมเนี่ยเราดูว่าของชิ้นไหนอยู่ๆตัวเลขมันขึ้นมาอย่างนี้ไหมมันมีตัวเลข มันมีตัวเลขขึ้นมาตัวเลขเพิ่มเลเวลขึ้นมานะครับตัวไหนที่มันยังไม่เพิ่มเลเวลเนี่ยแสดงว่าเรายังใส่ไม่ได้อยู่แล้วเลเวลเราใส่ไม่ได้ต่อให้เลเวลใส่ได้เราก็ยังไอต่อให้เลเวลต่อให้เราสามารถมีของมีของแต่ว่าเราก็ไม่มีเวลที่จะใส่ได้อยู่ดีนะครับเพราะเนี่ยตัวเนี้ยไอตัวเลขเนี่ยมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อตอนเลเวลเราถึงแล้วอย่างเช่นเนี่ยผมถึงเลเวลสีฟ้าแล้วผมเลเวลสี่สิบเอ็ดแล้วมันก็เลยสามารถที่จะสามารถใส่ไอตัว อาวุธตรงนี้ได้แล้วนะครับมันก็บอกว่าเราใส่ได้แล้วเราก็ต้องไปหาของมาใส่ถูกไหมครับเริ่มต้นเราเนี่ยเราใส่อาวุธนี้ใช่ไหมแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยตัวเลขเนี้มันจะขึ้นมาตัวนี้มันจะขึ้นมาประมาณแบบร้อยกว่าๆมั้งร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยครับก็จะมีของที่มาของอาจจะขาดอยู่อะไรเงี้ยเราก็ต้องไปล่ามาอะไรเงี้ยครับฉะนั้น เราก็ดูได้เลยครับเช็คได้เลยว่าเรามีของอะไรที่ใส่ได้บ้างไม่ว่าจะเป็นอาวุธโล่เสื้อต่างๆหรือว่าพวกถุงมงถุงมืออะไรพวกนี้นะหรือว่าพวกอ่าสร้อยนะครับ ก็เช็คได้เลยแล้วก็พอของเราขาดเนี่ยสมมติว่าเราดูอันนี้เราสมมติเราเริ่มต้นเราอยากทำบูทก่อนเลยเพราะว่ามันได้มันได้พลังหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ได้โจมตีแรงขึ้นด้วยจะได้เคลียร์มอนไวๆนะครับ เราขาดอะไรเราก็สามารถคลิกดูได้นะครับเช่นส่วนใหญ่ทุกคนคิดว่าขาดก็คือขาดนี้ไอ้พวกนี้มันแจกมาใน quest อยู่แล้วเนาะแต่ที่มันจะขาดคือจะเป็นขาดแร่ตรงนี้นะไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามเนี่ยแร่เขียวแร่ตรงนี้มันจะมีแร่ตรงนี้มันจะขาด วิธีการดูก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับดูตรงนี้ได้แล้วก็กดที่แหล่งลับนะครับก็สามารถดูได้ว่ามันได้จากไหนก็คือได้จากด้านนี้นะครับเราก็สามารถกดได้เลยว่าไปลงด้านนี้นะครับแต่ก็ต้องดูเห็นไหมค่าพลังมันก็มีค่าจำกัดอยู่เห็นไหมแต่อันนี้หนึ่งพันคิดว่าทุกคนเริ่มต้นเล่นคิดว่าน่าจะไม่ได้ยากอะไรนะ หนึ่งพัน ทุกคนน่าจะมีกันทุกคนประมาณพันกว่าๆครับแต่บางคนเนี่ยก็จะเห็นว่าเออเราอยากที่จะทำอาวุธเขียวเพราะ damage มันเยอะใช่ไหมอย่างอันนี้อาวุธ อาวุธเนี่ยมัน damage แค่สี่ร้อยแต่อาวุธเขียวเนี่ย damage เก้าร้อยต่างกันสองเท่าเลยแต่ว่าบางคนพออยากข้ามอยากจะข้ามขั้นเนี่ยจะทำอาวุธเขียวเอาว่าบางที quest หลักเนี่ยมันให้เนี่ยมาสามอันมั้งแล้วมันจะขาดสองอันพอเรากดดูปุ๊บเนี่ย เห็นไหมว่าเราลงไม่ได้นะครับมันใช้พลัง สามพัน เพราะงั้นเนี่ยเราอย่าข้ามขั้นเราทำข้ามของขาวไปก่อนเข้าใจอยู่ว่าอาจจะเสียดายกุญแจนะแต่ว่าถ้าพลังเราไม่ถึงจริงๆเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับเพราะเนี่ยเราก็ควรจะต้องทำของขาวก่อนเพื่อให้ค่าพลัง สามพัน ขั้นต้นที่ทุกคนต้องมีเป้าหมายเลยก็คือเป้าหมายคือต้องไปถึง สามพัน ให้ได้เพื่อทำอาวุธตัวนี้ อาวุธตัวนี้แล้วก็ปลดล็อกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นของต่างๆพวกเสื้อเสื้อผ้าพวกนี้ก็สามารถทำของอ่าเลเวลสามอ่าไอตัว เลเวลที่เราใส่ได้ประมาณยี่สิบกว่าถึงสามสิบนะครับนะเพราะงั้นไออาวุธอาวุธตัวนี้มันใส่ได้ตั้งแต่เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วเห็นไหมครับก็ถึงบอกว่าต้องเริ่มทำของตอนเลเวลยี่สิบเอ็ดพอเลเวลยี่สิบเอ็ดปุ๊บเนี่ยทำของขาวให้ให้พลัง สามพัน พอ สามพัน เสร็จปุ๊บเราก็มาหาของตัวนี้เพื่อให้เราตีแรงขึ้นเยอะแล้วแถมพอเราได้ของใหม่ปุ๊บพลังก็เพิ่มขึ้นอีกพอ สามพัน ปุ๊บเราก็ไปทำของเพิ่ม สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ห้า หกพัน ไปเรื่อยตามขั้นบันไดมันมีของอะไรให้ทำก็ทำไปเรื่อยนะครับผมนี่ก็จะเป็นวิธีการอัพพลังเบื้องต้นนะครับในการ ผ่านคอนเทนต์ต่างๆในช่วงแรกนะครับ ต่อไปจะเป็นโบนัสในการทำพลังช่วงต้นแบบโกงพลังนิดนึงนะครับ ก็มันจะมีคอนเทนต์นี้ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยอัพพลังได้ไวนะครับ ก็คือคอนเทนต์ที่มันจะมีของ drop จากตัวดันตัวนี้นะครับ ดันใช้ที่ใช้กุญแจม่วงนะครับ ก็มันสามารถลงได้วันละฟรีฟรีวันละสิบครั้งอยู่แล้ว เราก็ต้องมาลงสิบครั้งให้ได้ถูกไหม ขั้นต้นเลยเนี่ยเราจะมีพลังอยู่ที่แบบแถวแถวประมาณนี้เนาะประมาณ สามพัน ถึง หกพัน นะครับ เก้าพัน เหมือนจะยังไม่มีนะมันจะเป็นพวกของอย่างอื่นมากกว่านะครับ แต่ก็จะมีโอกาสได้ของอ่าของฟ้านี่เนาะแต่ว่าขั้นต้นเราอันนี้ก่อนนะครับสอง สองดันนี้นะครับจะช่วยเราให้เราดันพลังได้เยอะเพราะว่ามันจะมีของเขียวที่พลังแบบทะลุทะลุหลอดอยู่นะครับ แล้วก็ตัวสร้อยตัวนี้นะพลังเยอะมากนะครับแล้วแถมมันไม่ใช่พลังอย่างเดียวนะมันมันมันความสามารถที่ดีด้วยมันได้รี เอช พี ได้ตรงนี้นะหลายๆอาชีพต้องการเนาะเพราะว่า เอช พี บางทีมันไม่พอใช้นะครับเพราะในขั้นต้นเราต้องทำของสองชิ้นนี้ มันเราดันเราจะดันพลังได้ปกได้มากกว่าปกติประมาณ สองพัน มากกว่าคนอื่น สองพัน ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ทำอันนี้นะครับก็แนะนำว่าเอาเอาไอตัวกุญแจเนี่ยมาลงไอสองอันนี้ให้ได้นะแต่บางทีดวงไม่ดีมันบทมันจะไม่ drop ไม่มันก็ไม่ drop นะเพราะโอกาสมันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวสร้อยตัวนี้อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่เราแต่เราแต่ว่าเราสามารถสแปมหาได้เรื่อยๆไงแต่ว่ากุญแจเราก็มีจำกัดนะกุญแจเราก็มีได้ฟรีละสิบครั้งหรือว่าเราจะใช้ทองใช้อะไรในการแลกกุญแจก็ได้เนาะก็แลกกุญแจตรงนี้ได้หรือว่าจะไปซื้อไปซื้อกุญแจได้ข้างข้างในจะมีซื้ออีกนะครับก็คือเจ็ด เจ็ดกุญแจห้าสิบเก้าทองอะไรประมาณนี้ เพราะถ้ายังไงทำยังไงก็ได้ให้มันได้สองชิ้นเนี่ยคุณจะมีพลังเพิ่มขึ้น สองพัน นะอย่างตอนนี้ผมใส่อยู่นะครับเนี่ยมันพลังมัน หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเนี่ยเราลองดูเราดูการ craft ดู นะครับตัว craft เนี่ยอย่างนี้ผมขนาดของฟ้าเนี่ยของฟ้าพลังยังไม่เท่าของเขียวเลยนะครับเพราะเนี่ยเราสามารถโกงพลังไปได้ไกลเลยนะถ้าเราทำของสองชิ้นนี้พลังก็จะเกินเกินไปได้นะครับแล้วก็ตัวสร้อยด้วยนะสร้อยนี่ก็ เห็นไหมว่าสร้อยเนี่ยมากยังมากกว่าของฟ้าด้วยซ้ำว่าของฟ้ามันทำยากของพวกนี้มันไม่ใช่หากันง่ายๆอันนี้มันต้องลงหลายรอบอะไรมาเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะประหยัด ของสองชิ้นนี้ใส่ของโหดๆเอาไว้ก่อนเลยก็คือไอ้ของเขียวสองชิ้นนี้เพื่อจะโกงพลังไปก่อนแล้วก็ยังโกงความเก่งด้วยนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยอย่างนี้ตอนเริ่มผมถึงเนี่ยความจริงผมก็ควรจะต้องไปสแปมหาอาวุธและเราควรที่จะต้องไปสแปมทำอาวุธก่อนดีกว่า แต่ว่าไอเนี้ยมันทำยากไงคือลงดันเนี่ยมันได้หนึ่งครั้งหนึ่งอันสี่อันเลยไหมกว่าจะครบมันก็ใช้กุญแจเยอะนะเพราะงั้นเราก็ประหยัด ของฟ้าเนี่ยไปทำของชิ้นอื่นก่อนพวกอาวุธลงอาวุธรองนี้ก่อน แล้วตัวถุงมือกับสร้อยเนี่ยแล้วก็โกงพลังนี้ไปก่อนได้อันนี้เป็นแค่ลับเล็กๆน้อยๆเพื่อเพิ่มพลังมากกว่าปกติประมาณ สองพัน นะครับแล้วตัวละครก็เก่งด้วย อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมขอแชร์เคล็ดลับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผมเสียเวลาโดยที่แบบเพิ่งผมเพิ่งรู้นะครับก็คือตัวดันเนี้ยดันพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นดันดันกันเสาถูกไหมเราก็ไม่สามารถที่จะเอ่อ ใช้ตัวเพื่อน fellow ได้นะครับ เพราะเนี่ยเราต้องเล่นกันหลายคน สี่ คนก็คือ สี่ ดี มาเล่นรวมรวมกัน แต่ถ้ามันไม่มีคนเล่นจริงๆเนี่ยหรือว่าแบบมันหาคู่ไม่ได้จริงๆเราก็สามารถที่จะ เล่นคนเดียวได้กด enter แล้วกดสร้างคนเดียวเลยนะครับ แล้วเราก็กดลงไปเลยเดี๋ยวมันจะไปหา เอ ไอ เอาคนอื่นเนี่ยมารวมเป็น สี่ คนได้นะครับ แต่ถ้าช่วงแรกมีคนเล่นเยอะก็คิดว่าน่าจะกด auto ได้แหละนะครับ แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือตอนที่เราลงไปแล้วเนี่ยอย่ามัวแต่ตีมอนนะครับ มันจะมีบอสเกิดจริงๆมันเป็นคอนเทนต์กันเสาใช่ไหมมันจะจำกัดเวลา แต่ว่าถ้าเราตีบอสตอนที่บอสมันเกิดมาในช่วง กันเสาเนี่ย มันก็จะจบ มันก็จะผ่านตรง phase นั้นไปเลย แล้วก็ไปตีบอสใน phase หลังได้เลย แล้วมันจะจบได้ไวมาก แล้วได้ไวมากขึ้นแบบโหเป็นเป็นห้าเท่าสิบเท่าเลยมั้ง ตอนแรกผมเสียเวลามานั่งตีมอนตั้งนาน ถ้าเรารีบวิ่งไปตีบอสก่อน ถ้าเราเปิด auto ทิ้งไว้มันจะไม่วิ่งไปตีบอสไง ถ้าเราวิ่งไปตีบอสก่อนเนี่ยมันจะจบไวมากนะครับ เพราะเนี่ยเรารีบรีบไปตีบอส เราจะได้รีบหาของ แล้วก็รีบจะรีบไปรีบไปเก็บเวลต่ออะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยในการลงดันตัวนี้นะครับ โอเคก็จบแล้วครับสำหรับตัววิธีการอัพพลัง สิบ เค ในช่วงเริ่มเริ่มเล่นเกมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจของคลิปนี้ต่อไป แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ